คืนนี้อันดับสองเจออันดับหกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์อยู่ในเต็ดเจอกับเรือใบผูกพังแบบนี้ก็กรอบดีครับคืนนี้นะครับแมนยูยิงไม่ต่ำกว่าสามเม็ดถ้าแมนยูแพ้นะยูโรจะวิ่งรอบหมู่บ้านผมสามรอบครับโอเคครับแบบนี้สบายครับมงวมังมัแมนยูขาแมนยู หนึ่งเป็นไรกันนะเจ็ดนาทีเพื่อเจ็ดนาทีมันจะรอด้องแต่นนทีแรกครับ <laughs> ให้ไปก่อนให้ไปก่อนแ <laughs> มนยูยิงไม่ต่ำกว่า3เมตร <laughs> ใครยิงต่ำกว่า3ามเมตรผมจะถอเสื้อวิ่งรอบสนาม <laughs> วิ่งก่อนสิค่ะ <laughs> Chào mừng chào cô, chào mừng chào cô, chào mừng chào cô. Arin Helen. Sáu